เรียบร้อย
สวัสดีค่ะแฟนๆค่ะ
โดนแกล้งโดนแกล้ง
อาจารย์ชัดแกล้งอาจารย์เข้จนไม่รู้สวัสดีเป็นหลายครั้งแล้วจนไม่รู้ว่าอันไหนสวัสดีแน่ไปทุกครั้งเลยนะคะไปไปแต่ไม่รู้ว่าไปครั้งไหนต้องเงยหน้ามองตลอดนะคะ มาจ้าพี่จ๋าสวัสดีค่ะนะพรุ่งนี้เผื่อพรุ่งนี้ติดธุระนะคะเผื่อเผื่อพรุ่งนี้มีธุระสำคัญนะสำคัญนะสวัสดีที่รักวันนี้เราไลฟ์กันที่อาจารย์ชัดอาจารย์เข้บ้านธรรมบารมีค่ะอาจารย์นะคะหนูหนูไม่ได้อยู่ที่อาจารย์ชัดอาจารย์เข้บ้านธรรมบารมีค่ะอาจารย์จ๋าช่วยหน่อยนะจ๊ะ วันนี้เรา วันนี้เราเดี๋ยวอาจารย์เข้จะเริ่มสรุปสรุปสูตรชุดที่ชอบให้ด้วยนะคะสองตัวเลยนะพี่ๆจะได้มีโอกาสไป หาซื้อลอตเตอรี่ค่ะนะคะทันไหมพี่จ๋าทันหรือเปล่า ทันไหมจ๊ะ อาจารย์คะหนูขอ
แป๊บแป๊บนึงผม
อันนี้นิดนึงค่ะ
ดูโปรแกรมให้
สวัสดีค่ะที่รักค่ะวันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนสวยหน่อยได้ไหมคะคนสวยจะรีบทบทวนวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยอาจารย์เจ็ดเองไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันดีที่หก
หกเองเหรอ
ใช่
หกบอกเลขจะครบหมดแล้วนะ
ก็จะได้หาซื้อกันได้เร็ว
นะ สามตัวแดงอาจารย์ชัดมาวันไหนเนี่ย
สามตัวแดง
เดี๋ยวอาจารย์เข้ถามให้นะคะที่รัก
ยังยังไม่มา
ยังไม่มานะคะ
ยัง
อ่าใครที่ยังอยากได้เลขธูปทันอยู่นะคะพี่จ๋านะคะเมื่อคืนนี้เริ่มทยอยแพ็คเป็นคืนแรกนะคะอ่าที่นี่ร่วม สองพัน ที่นี่ที่อุทัยร่วมอีก สองพัน นะคะไปแล้วประมาณสัก ร่วมร่วม สี่พัน กล่องค่ะที่รักขานะคะใครที่ไม่ได้รับหรือตกหล่นอย่าตกใจนะคะจะใส่เลขธูปไปให้นะคะในกล่องแถมเลขธูปจุดให้แล้วนะคะเลขธูปสุดปังของอาจารย์เข้ตั้งแต่สิบเก้ามีนาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะไปทำพิธีที่คำชะโนดมาไปทำพิธีรุ่นนี้มาเนี่ยไปทำพิธีรุ่นนี้มาแล้วก็ขอขอพ่อปู่ศรีสุโธว่า พ่อปู่ขาขอจุดธูป ให้แฟนเพจให้ มีโชคมีลาภถ้ามีโชคมีลาภลูกจะทำบุญด้วยตลอดตลอดนะคะอาจารย์เข้ก็จะทำบุญงวดนึงห้าพันหมื่นนึงส่วนตัวนะคะแล้วก็เวลาเวลาวันไหน ซี เอฟ สินค้าก็จะตัดเงินทำบุญอีกนะคะอย่างวันนี้ก็จะตัดทำบุญอีก สองพัน นะคะนะอาจารย์เข้มีทุน ห้าพัน แล้วเนาะก็แบบว่า อาจารย์เข้จะไม่พูดเองส่วนใหญ่จะไม่ได้พูดเองที่แบบว่า มโนขึ้นมาอย่างเงี้ยแฟนเพจเขาจะบอกมาเราบอกเรามาเลยนะคะว่าอุ๊ย อย่างอย่างวันนี้ที่อาจารย์เข้เล่าเรื่องเบี้ยแก้ให้ฟังเนี่ยก็คือ ตามพุทธคุณจริงๆเนี่ยไม่มีเรื่องของการถูกหวยไงแต่แฟนเพจบอกเอ้าก็แก้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตอาจารย์ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเต็มเลยหลังจากนั้นน่ะนะถูกอีกก็บูชาอีกถูกอีกก็บูชาอีกนะคะสงสัยคุณคนเมื่อกี้นี่คงจะได้เป็นหลายงวดนะยี่สิบตัว แต่อยู่กับอาจารย์เข้นะคะสิบถ้าปีที่แล้วนะคำนวณจากสถิติแล้วเนี่ย ปีที่แล้วให้ชุดสองตัวไปในที่รัก ยี่สิบ ไอ้สิบเก้างวดผิดไปสี่งวดเข้าสิบห้างวดปีที่แล้วนะคะนะโอนแล้วนะคะค่าพอพานสองเจ็ดเก้าได้จ้าพี่นภาพรบอกมีหนึ่งตัวโหน่ารักมากนะคะอ่ะชุดแรกนะคะเลขที่เน้นให้คือสามห้า นะคะสี่แปดห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกสามตัวนี้นะคะเจอลอตเตอรี่ที่ไหนตามปั๊มน้ำมันตามตลาดใกล้บ้านจักรยานกุ้งกลิ้งมานะคะ เจอที่ไหนหาซื้อไว้ก่อนนะคะเป็นเลขสวยที่อาจารย์เข้เน้นให้นะคะสามตัวนี้ก่อนนะสามห้าสี่แปดห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกค่ะที่รักค่ะ นี่ไงบางคนบอกมีแล้วสองตัวมีแล้วสามตัวอาจารย์คะหนูขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ อ่า คุณสุคุณสุคนคุณสุคนนะคะบอกว่ามีสสองตัวนะสองหรือสามนะถ้าไม่ทันสามตัวนะคะ อ่ะ ชุดแรกค่ะบอกแล้วเนาะพี่ๆท่านไหนนะคะใช่ค่ะถูกแล้ว อ่าคุณมาดามขิมบอกใช่ค่ะถูกแล้วถูกอีกบูชาทุกงวดบอก ขอบคุณมากค่ะนะคะพี่บนบอกมีแล้วตัวหนึ่งน่ารักมากค่ะเก็บไว้นะที่รักนะคะอ่ะชุดที่สองจ้ะชุดที่สองนะ ชุดที่สองมีหกศูนย์ ศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดอ่าสามเจ็ดเดี๋ยวบอกเลขที่เน้นให้เลยนะคะที่รักนะ นะรอแหวนเสือกับแหวนใบมะกอกได้จ้ะที่รักขาเริ่มทยอยแพ็คตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะเริ่มทยอยแพ็คตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ มีแล้วสองตัวพี่นันทนาหัวเราะเลยนะคะจริงๆนะคะเมื่อกี้ได้ยินยี่สิบตัวโอ้โหมีใครมากกว่านี้อีกคะ เหมือนประมูลอะไรอย่างนั้นเลยนะที่รักนะนะคะ บอกคุณจุ๋มจุ๋มบอกมีแล้วหนึ่งตัวพี่ทิตารีบอกมีแล้วสามตัวคุณนัทต้อยบอกมีแล้วสองตัวนะดูเอาละกันที่รักนะคะจริงๆเบี้ยแก้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ปังมากปู่ใส่อาบน้ำได้ไหมได้จ้ะแต่ว่าพ่อปู่เนี่ยเวลาตอนใส่อาบน้ำเดี๋ยวอาจารย์แค่จะขออธิบายนิดนึงนะ เอ่อ เอารุ่นที่คออาจารย์เข้เนาะแบบเนี้ยเป็นจี้ที่ที่หล่อทั้งตุทั้งทั้งองค์เลยนะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันจำนำไม่ได้นะคะส่วนอย่างนี้ไม่แพ้ไม่คันเหมือนกันแต่ว่าถ้าใส่อาบน้ำบ่อยๆอาจจะมีจืดมีจางมีลอกมีดำได้ในอนาคตถ้าสมมุติเรามีโชคมีลาภแล้วเราไปเปลี่ยนเป็นกรอบทองคำแท้ที่ร้านทองได้ตามปกติเลยหรือจะไปเลี่ยมเป็นกรอบพลาสติกเคลือบไว้อีกทีก็ได้หรือจะไปเลี่ยมเป็นกรอบเงินกรอบทองก็ได้เหมือนกันนะที่รักนะคะนะพี่พี่สาธิตบอกว่าถ้าถูกอีกผมก็จะบูชาอีก <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะนะคะมาแล้ว ชุดที่สองค่ะ ตามหานานมากนะคะโอ้ยินดีค่ะพี่จ๋าคุณปุณปันอ่ากว่าจะเจอยินดีที่เราได้เจอกันจ้ะพี่จ๋า อ่าชุดชุดแรกอาจารย์พิมพ์ให้หนูนิดนึงได้ไหมคะแล้วค่อยให้แฟนเพจได้มีโอกาสได้แคปนิดนึงค่ะพิมพ์ตัวสีแดงเลยค่ะพิมพ์แล้วเดี๋ยวหนูนับหนึ่งถึงยี่สิบจ้ะ
สองตัวเหรอ สองตัวเหรอ
สองตัวค่ะสองตัวที่ชุดแรกนะที่รัก
ฮะ อาจารย์วนกลับมาสองตัวไหมอะครับ
อ่าอาจารย์เข้ตั้งใจให้พี่ๆสรุปให้พี่ๆแล้ววันนี้จะบอกเลยว่า เน้นเลขชุดไหนไปอย่างเงี้ยค่ะให้พี่ๆไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยค่ะนะคะ ชุดที่สองนะคะเน้นให้คือศูนย์สี่และสามเจ็ดนะคะ ศูนย์สี่และสามเจ็ด ชุดที่สามค่ะที่รักขา เน้นให้คือสี่เก้าโอ้โหพี่อาลีบอกกว่าจะเจอสวัสดีพี่อาลีรักงามค่ะพี่จ๋านะคะ นะคะ ได้รับแหวนได้รับต่างหูดอกไม้แล้วสวยมากขอบพระคุณพี่เปียกจ้ะพี่จ๋า นะคะ แหวนใบมะกอกสีเงินตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรวบรวมที่หลุดจองเพราะว่าหลุดจองไปรอบนึงแล้วคันนี้น่าจะเหลือน้อยแล้วนะมีปู่สามเลยนะคะพี่พี่วิรานะคะนะนะ คุณแม่คุณแม่ทักไปในข้อความแชทของของข้อความที่เวลาเราส่งชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ของของเพจนี้หน่อยได้ไหมคะนะคะบอกติดตามสินค้าจ้าอย่างเงี้ยนะคะนะ เบี้ยแก้ใส่ที่ข้อมือได้ไหมได้ถ้าใครได้ตัวเล็กๆไปใส่ได้นะคะนะ มีหนึ่งตัวได้ไปถูก ถูกทุกงวดวงเล็บสิบงวดด้วยนะ คุณยะนิพาขอบพระคุณมากค่ะนะคะลองอ่านคอมเมนต์ของคุณยะนิพานะฟังแล้วชื่นใจจังเลย มีหนึ่งตัวได้ไปได้ไปแล้วก็ถูกทุกงวดวงเล็บสิบไว้น่าจะหมายถึงสิบงวดนะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ นะ ได้จ้ะเดี๋ยวช่างเขาจะแกะแกะกรอบเก่าได้จ้ะพี่จ๋าเพราะว่ากรอบเก่าเนี่ยเนี่ยเขาจะมีด้านหลังนะคะเขาจะมีรอยต่อเห็นไหมที่รักเนี่ยเนี่ยเขาเป็นกรอบใส่มืออยู่แล้วนะและข้างในเนี่ยเขาจะเลี่ยมเป็นกรอบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้แล้วค่ะนะช่างแกะเนี่ยนะคะถ้าช่างเขาเบามือนะเขาตามร้านทองเขาจะเบามืออยู่แล้วที่รักเขาจะแกะกรอบออกได้ค่ะนะคะ
อาจารย์ขา
อ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยนับอาจารย์ช่วยนับเป็นยิ้มสวยๆให้แฟนเพจได้แคปหน่อย
อาจารย์อาจารย์ชุดที่ชุดที่สี่ค่ะหกสามกับหกเจ็ดค่ะอาจารย์ เป็นเลขที่เน้นให้ที่รักชุดสองตัวขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเตรียมแคปไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์เข้จะอธิบายให้ฟังนะว่าอาจารย์เข้ชอบชุดไหนนะคะทันไหมตรงนี้ตรงนี้ทันไหม ขึ้นมาแล้วนะคะ ทันไหมจ๊ะ อ่าทันไหมจ๊ะที่รัก ตรงนี้นะตรงนี้นะคะ นะคะใช่ไหมเอ่ยอาจารย์หนูชี้ถูกใช่ไหมชี้ฝั่งถูกใช่ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บ
อ่าบูชาเจ็ดตัวถูกทุกงวดพี่วราพรบอกโอ้โห กราบขอบพระคุณค่ะโอ้ยแต่แต่ละคนนี่โอ้โหพอฟังแล้วดูนะ มีสองตัวถูกสามงวดแล้วค่ะพี่สมนึกบอกขอบพระคุณมากค่ะเบี้ยแก้นะบอใบไม้เลขสอง อันนี้เนี่ยอย่าฟังอาจารย์เข้นะคะเอาลองอ่านคอมเมนต์กันดูนะคะอ่านแล้วสนุกสนานนะคะมันเลยทีเดียวอ่านคอมเมนต์แล้วจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมอยู่เพจนี้แล้วปังมากอะไรอย่างเงี้ยนะพี่จ๋านะคะทันเนาะตรงนี้นะที่รักทันไหม นะชุดที่สี่จะเน้นให้คือหกสามระวังกระดกเป็นเก้าสาม หกเจ็ดระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดนะคะ ทันเนาะ ทันไหม ทันไหม นะคะ <laughs> เน้นให้ เน้นให้ เน้นให้คือชุดที่หนึ่งและชุดที่สี่ค่ะ พอพาเลขสิบยัง ซี เอฟ ได้ไหมอาจารย์พอพาเลขสิบเหลือไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่รักนะอาจารย์ช่วงเนี้ย สินค้าอาจารย์เข้เนี่ยโอ้โหเต็มทุกเกือบจะเต็มทุกรหัสเลยอะค่ะพี่จ๋านะคะ <laughs> อ่าบูชาครั้งแรกอุ้ย คุณส้มไงจะใครล่ะ คุณส้มขากราบขอบพระคุณมากสำหรับคอมเมนต์ค่ะอาจารย์ชัดลองอ่านดูสิคะ คุณส้มไงจะใครล่ะเขาบอกว่าไงคะ เขามีโชคกี่กี่แสนนะคะน่ะ <laughs> บูชาครั้งแรกได้ไปเท่าไหร่คะอาจารย์ หุยพ่ออ่านอย่างเงี้ยชื่นใจจังเลยอะค่ะที่รัก
ไม่ไม่ไม่ทัน
คุณส้มไงจะใครล่ะเขาบอกว่าบูชาครั้งแรกถูกเกือบสองแสนเลยค่ะโอ้โหได้ลอตเตอรี่ไปกี่ใบนะใบละสองพันอาจารย์ว้าย <laughs> ขอบพระคุณสำหรับรีวิวนะคะพี่จ๋า <laughs> เจ้าของเพจคือขึ้นอกขึ้นใจแท้วันหลังเดี๋ยวฝามแฟนเพจดีกว่าว่าเอ๊ะแฟนเพจได้ไปเท่าไหร่กันบ้างนะ <laughs> บูชาเบี้ยแก้ใช่ไหมคะครั้งแรกก็ถูกประมาณนั้นเนาะนะคะอย่างที่อาจารย์แค่บอกจริงๆเบี้ยแก้เนี่ยพุทธคุณหมายถึงแก้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตแก้ไสยศาสตร์มนต์ดำแต่แฟนเพจบอกบูชาแล้วถูกหวยดีอาจารย์อันนี้ก็เป็นแบบความรู้ใหม่อาจารย์เข้เลยนะบอใบไม้เลขสองค่ะบอใบไม้เลขสองค่ะนะคะ
อาจารย์ขา บอกให้แฟน
อ่า
อาจารย์ขาบอกให้แฟนเพจแคปหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาเอาเอาเลขออกแล้ว
พี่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 จ๋าแคปตรงนี้หน่อยค่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะเอาเลขออกแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์เข้ขึ้นนานไม่ได้อาจารย์เข้เหลือเพจเดียวแล้วเพจถูกปิดกั้นการมองเห็นไปชุดสองตัวแคปก่อนนะแคปก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เข้ค่อยอธิบายทีหลังนะเน้นชุดที่หนึ่งและชุดที่สี่ค่ะที่อาจารย์เข้ชอบนะ ทันนะแคปเลยนะคะตรงนี้นะตรงนี้นะที่รักนะคะมีเวลาน้อยไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวระบบเขาตรวจจับแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าอาจารย์ถูกปิดกั้นอีกนะคะอาจารย์เคอาจารย์เข้เสีย ถูกระงับไปสามสิบวันสองเพจแล้วค่ะอยากเก็บเพจนี้ไว้ที่รักอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ <laughs> ทันไหมทันไหมคะรีบนะรีบนะเดี๋ยวจะไปชุดสามตัวต่อเลยค่ะนะคะ ทันเนาะ วันนี้คน ซี เอฟ เบี้ยแก้เยอะมากอันนี้ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะอะไรรู้ไหมที่รักเพราะว่า ดูรีวิวเอานะคะ แฟนเพจเนี่ยนี่ไง พี่อะไรเนี่ยพี่ ก็จุ๋มไงจะใครล่ะเขาบอกตั้งแต่สิบเก้ามีนามาได้ปู่มาถูกทุกงวดไม่ถูกแค่สองงวดเหมือนกัน